โอ้มางานสมาคมปักษ์ใต้นะ รถโคตรติดเลย นี่เลยจอดกันข้างทางแบบนี้นะคะเนี่ย จอดข้างถนนแบบนี้เลย ยังไม่ใกล้ถึงเลยนะเนี่ย หาที่จอดรถไม่ได้
ดูสิทุกคน รถจอดเต็มไปหมดเลยนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเที่ยวงานสาร์ทเดือนสิบนะคะ งานบุญที่ยิ่งใหญ่ของชาวใต้นะคะ งานนี้เขาจัดติดต่อกันนะคะ สิบวันสิบคืนเลยนะคะ ตั้งแต่วันที่หกถึงวันที่สิบห้าตุลาคมแล้วนะคะ เราเพิ่งมานะคะ จัดที่สมาคมปักษ์ใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ อยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกกรุงเทพมหานครนะคะ มีของเด็ดของดีจากทางใต้มาเพียบเลยนะคะ โดยเฉพาะอาหารนะคะ ท่านไหนที่อยากทานอาหารใต้นะคะ มางานนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ คนเยอะเลยนะคะ โดยเฉพาะช่วงเย็นๆนะคะ ไปถึงเราก็ไปไหว้พระนะคะ ไปไหว้ไอ้ไข่ท้าวเวสสุวรรณนะคะ
เรื่องจริงครับ แต่บางทีเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่กับเราแล้วเหลือแต่พี่ มีนะครับ แต่บางครั้งพาดพิงไม่ได้กล่าวว่าร้ายหรือไปโทษใคร
ไหว้พระเสร็จนะคะ เราก็เดินเข้าไปในงานเลยนะคะ คนเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะ ต้องมีขนมลาแน่นอนนะคะ ไปดูเขาทำสดๆเลยนะคะ มีทั้งแบบแห้งกรอบนะคะ ทอดแห้งกรอบแล้วก็แบบเปียกนะคะ นี่เลยนะคะ เขาทำโชว์สดๆหน้าร้านแบบนี้เลยนะคะ ดูแล้วเพลินเลยนะคะ และที่แน่นอนนะคะ ไม่พลาดซื้อมาแน่นอนนะคะ ขายห่อละห้าสิบบาทนะคะ
ข้างใน ริมด้านบนจะตั้งเรียงอยู่ อยู่ทางขึ้น นะครับแต่อยู่ทางขึ้น แต่อยู่ทางขึ้น สมาคมชาวปักษ์ใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์
เหรอ นี่ไงที่เขาทำใส่แผ่นนั่น อ๋อ นี่ข้างหลังก็ทอดอยู่ขนมลา นี่จำปาดะ
และที่งานนี้ที่ขาดไม่ได้อีกเช่นกันก็คือจำปาดะนะคะ นี่เลยนะคะ เขาก็จะปั้นเม็ดมันแล้วก็เอาไปทอดนะคะ เขานี่เลยทอดสดๆกันแบบนี้นะคะ ขายถุงละห้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะคะ เป็นไฮไลท์คือขนมลาแล้วก็จำปาดะนะคะ ชาชักก็มานะคะ นี่เลยนะคะ มากันเยอะเลยนะคะ ท่านไหนที่ชอบอาหารปักษ์ใต้นะคะ นี่ใบเหลียงนะคะ มาเพียบเลยนะคะ ไปชมบรรยากาศกันเลยนะคะ เขาจัดงานถึงวันที่สิบห้านี้นะคะ ต้องรีบไปนะคะ ถ้าท่านไหนสนใจอาหารใต้นะคะ รสจัดจัดรสอร่อยอร่อยนะคะ ไปได้ที่งานนี้นะคะ ที่สมาคมปักษ์ใต้นะคะ
โอ้โห
พระสารีบุตรมารับอาหารบิณฑบาตคนใช้ก็เลยใส่บาตรเลย บอกกับ พระ เหนือที่ถ้าได้กินดี
นี่ไข่ปลา คนอยากเห็นว่าชาชักเป็นยังไง เป็นในนี่แล้ว
จากโลกนี้ไปจงมารับส่วนกุศลจากข้าพเจ้า
โอ้โหกับข้าว อือหือแกงใต้ทั้งนั้นเลยคุณ อือหือแกงใต้ล้วนๆแกงใต้แกงเนื้อ
พระสารีบุตรมารับอาหารบิณฑบาตคนใช้ก็เลยใส่บาตรเลย บอกกับ เปลี่ยนไปไหม
อันนี้ก็เด็ดนะคะ ทอดมันไหลเล็บครุฑนะคะ
คืนนี้มันคงจะไม่ถึงหรอกมันจะเสีย
คนต่อแถวเยอะเลยนะคะ
แต่เขาเรียกว่าตายครบเจ็ดวันแล้ว
ยาหนมคืออะไร
จังหวะวันนั้นเขาบอกว่า
ฮะ กะละเม
สะดวกสบายในการทำบุญก็ได้แล้วแต่ สะดวกสบายในการทำ
อะไรนะ
ก็สิ่งใดเป็นเรื่องด้วย ไว้
ไม่ใช่ร้านนั้นที่เรากินที่สนามหลวงแบบนั้นอ่ะไอ้กะทิ อืม น้ำยา น้ำยาปู
ศาลด้านหน้าพระวิหาร
ข้าวใต้นะคะ
มาจุดธูปจุดเทียนบนบานศาลกล่าวด้านนี้อีกวาระหนึ่งได้นะครับไม่ต้องนั่งก็สถาน เมื่อท่านจุดธูปจุดเทียนกลับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเชิญด้านบนครับ ส่วนด้านบนนั้นบรรดาพ่อแม่พี่น้องนำดอกไม้และ ปกชาวปากใต้ทุกปีที่ผ่านมาเหมือนกัน
เขาเรียกตัวอะไรนะ เขาเรียกตัวอะไร
เราไม่ได้มีกำหนดกฎเกณฑ์
เขาเรียกตัวอะไร
การให้ทานเราต้องกรวด
ไม่รู้ขนมอะไรไม่รู้
มันเหมือนสาคูเลยนะ
น้ำ นะครับเรามีจิตอธิษฐานปรารถนา
มีไส้พะโล้กะทิ ขนมมันสำปะหลังกล่องละสามสิบบาท ดูเด็กเขาแจกบัตรคิวเลยนะ แจกบัตรคิวเลยนะแจกบัตรคิวอ่ะ เออ ดูเด็กคนตึมเลย หากินยากนะแบบนี้แบบนี้ ลูกชกเมืองพังงาอ๋อนี่ไง ออกงานเดียวกับวัดไร่ขิงบอกวันนี้
ออกลูกครั้งเดียว
อ๋อสามสิบปีออกลูกครั้งเดียว มันเหลืองแล้วออกงานเดียวจากวัดไร่ขิงวันเนี่ย เหรอ <laughs> ที่โนดเขียวมาตรงนี้เหลืองแล้ว <laughs> อ๋อเหรอ
ภายในงานนะคะ นอกจากจะมีอาหารใต้แล้วนะคะ อาหารที่ ทุกท่านชื่นชอบก็มีเช่นเดียวกันนะคะ ไปชมกันเลยนะคะ
ขนมไอ้เนี่ยสามล้านแล้ว ร้านเดียวกันหมดหรือเปล่าว่าสามล้านแล้วนะ ตัวละยี่สิบน่ากินนะถ้าคน ถ้าคน
เรื่อยๆนะครับโมทนาสาธุนะนะครับ
อืม
จะได้ทำ อย่างที่ผมบอก
โอ้โห
นะครับ
โอ้เบลเลอร์เลยไหม
เป็นประเพณีครับ
ไม้ละแปดสิบสามสิบสี่สิบ โอ้โซชิค